สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดพกสั้นแนวทหารมานำเสนอนะครับ FBI QQ นะครับเล่มนี้ใครรอของอยู่ทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทักหานะครับของเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับผมสวยแน่นอนนะครับมาพร้อมกล่องเกรดพรีเมียมแบบนี้เลยนะครับผมมีตัวรองเป็นกระดาษสีๆให้นะครับผม สินค้าพร้อมซอง Kydex นะครับปลอกแข็ง Kydex นะครับผม ตรงนี้เป็นที่ร้อยเข็มขัดนะครับนี่ วิธีเปิดก็ ตรงนี้เป็นตัวล็อกนะครับลองคลายล็อกก่อน สวยงามแน่นอนนะครับผมนี่ตัวล็อกนะครับปิดตัวล็อกปุ๊บนี่ก็แน่นหนานะครับเปิดไม่หลุดแน่นอนนะครับผม ดูรายละเอียดมีดกันนะครับ สวยๆเลยครับเล่มนี้ปลายกึ่งตัดทันโตนะครับใบมีดทรงสวยนะครับ แบรนด์ FBI QQ นะครับผม เล่มนี้ความยาวรวม10นิ้วนะครับใบมีด เหล็ก 9CR นะครับผมแข็งแรงแน่นอนนะครับความยาวใบมีด 4.8 นิ้วนะครับ ด้ามจับ G10 นะครับผมแกะลายนะครับสีดำนะครับผมยาว 5.2 นิ้ว เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มนะครับฟูลแท้งแข็งแรงนะครับสันหนา4มิลนะครับผม ความกว้างใบมีด1นิ้วนะครับผม ยาวรวม10นิ้วใบ 4.8 ด้ามจับ 5.2 นะครับ ทำสีดำซาตินนะครับใบมีดนะครับงาน CNC สวยมีมิตินะครับผม ของดีแน่นอนนะครับผมมีของมาไม่เยอะนะครับมารอบนี้มา15เล่มนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยครับเดี๋ยวมาดูความคมกันนะครับ เดี๋ยวเล่มนี้ไปแบบไวๆเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้จัดให้3คลิปนะครับคมจัดนะครับผม โอ้ดูความคมนะครับคมแบบว่าโอ้โห คมจริง เอาไปปลายฟันนะครับตรงปลายกึ่งตัดฟันนะครับนี่ครับ นี่โอ้ รูดยาวเลยครับผม แน่นอนนะครับรับประกันนะครับโคตรคมนะครับผม ไม่คมคืนเงินให้20เท่าเลยครับเล่มนี้ผมบอกเลย เป็นมีดพกสั้นนะครับผมแนวทหารพร้อมปลอกแข็ง Kydex นะครับพี่ๆท่านไหนชอบก็ทักมาได้เลยนะครับราคาเบาๆนะครับผม ราคาเดิมนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับรวมค่าจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ เหล็กแข็งแรงนะครับรับประกันใช้งานหนักได้นะครับสวยงามนะครับผม ฟันสนุกนะครับคมกริบนะครับผมถ้าโดนมือนิดนึงนี่งานหยาบแน่นอนนะครับรับประกันนะครับ ความคมระดับนี้ ฟันมันนะครับผมพร้อมปลอกแข็ง Kydex แบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม ปลอกแข็งเข้ารูปนะครับ นี่ไม่มีหลุดแน่นอนนะครับเขย่าให้เลยนะครับผม เขย่าแรงๆครับนี่กับเคาะเลยครับผมเบี่ยงเวียง แข็งแรงแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะครับผม ทำมาอย่างดีนะครับ นี่ กล้องบางทีก็ชัดไม่ชัดนะครับผมก็ปวดหัวนะครับผม สวยแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับพร้อมซอง Kydex นะครับที่ร้อยเข็มขัดนะครับผม สวยงามแน่นอน500 บาทเท่านั้นรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยครับทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทาง LINE ทาง Facebook แมนมีดเดินป่าหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับถ้าโทรไม่รับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับผม ได้ของกันทุกท่านแน่นอน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับราคาเบาๆนะครับได้กำไรหลักสิบนะครับเน้นขายกันยาวๆนะครับ รับประกันให้ทุกเล่มรับผิดชอบให้ทุกเคสนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับรวมค่าจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ คมจัดเลยนะครับผมเล่มนี้ผมบอกเลยนะครับ คมหวานเจี๊ยบ หมดแล้วหมดเลยนะครับรอของนานนะครับส่วนพี่ๆท่านไหนที่สั่งไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโทรหานะครับ เก็บไว้ให้ทุกท่านแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโทรหาทุกท่านนะครับที่สั่งไว้รอของเล่มนี้นะครับ ตอนนี้เหลือของไม่ถึง10เล่มนะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะนำมีดสวยๆมาแบ่งปัน มีดไทยมีดนอกมีดทุกอย่างครับที่ผมคิดว่าสวยคิดว่าดีผมจะเอามาแบ่งปันนะครับราคาเบาๆนะครับ หลักสิบนะครับผมกำไรหลักสิบ มีดหลักร้อยหลักพันมีหมดนะครับผมถูกแพง กำไรพอๆกันนะครับสวยแน่นอนนะครับ บางเล่มนี่หาซื้อที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับผมไปคัดสรรมานะครับ แมนมีดเดินป่านะครับผม ชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนนะครับรับประกันให้ทุกเล่มขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับราคาเบาๆนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับรวมค่าจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ สินค้าพร้อมปลอก Kydex อย่างดีนะครับสินค้ามีกล่องให้นะครับผม เก็บเงินปลายทางทุกเล่มนะครับถ้าโอนลดให้ได้นิดหน่อยนะครับ รอของไม่เกิน3วันได้ของแน่นอนนะครับผมจัดส่งพร้อมจัดส่งด่วนทั่วประเทศมีของพร้อมส่งนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ